นี้มีคนอยู่สองประเภท บางคนก็ยอมควักกระเป๋าเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุด ในขณะที่บางคนมองหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะประหยัดเงิน ทั้งคู่รักสายเปย์และสายตึ๋งหนืดต่างก็ชอบดื่มน้ำชา ต่างกันอย่างเดียวก็ตรงที่สายเปย์มีชาสารพัดรสสารพัดชนิด และมีขนมขบเคี้ยวเยอะแยะมากมาย เราไปเยี่ยมพวกเขาดีไหม เป็นไอเดียที่เยี่ยมและเราก็ไม่ต้องเสียอะไรเลย นี่ไม่ใช่บ้าน แต่เป็นสวรรค์ที่เต็มไปด้วยถุงชา ไม่รู้จะมองไปทางไหนดี ว้าว นี่มันเหมืองชาชัดๆ เอ๊พิงกี้ อยากจะดื่มชารสเบอร์รี่ไหม อือหือดีเลยจ้ะ แต่ใครจะเป็นคนชงล่ะ แต่เดี๋ยวนะ ยังมีอีก ชาถ้วยละถุงเลยเหรอ เปลืองจัง โชคดีที่พิงกี้กับเควินไม่ได้ทำแบบนั้น เราไม่ชอบชารสเข้มข้นนะจ๊ะ ถุงเดียวก็พอแล้วละจ้ะ อีกถุงนึงเราจะเอาไปด้วย จะได้ไม่ทำให้เจ้าของบ้านเสียน้ำใจไง ทุกๆคนก็มีนิสัยที่แปลกๆอะเนาะ อุ๊ย เราลืมไปเสียสนิทเลย เราจะดื่มชาโดยไม่มีขนมได้ยังไงล่ะใช่ปะ โอ้ เค้กคนละก้อนเลยเหรอเนี่ย เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำยังไงกับมัน ตามสบายเลยจ้ะ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย กินได้หมดทั้งก้อนเลยจ้ะ เธอแน่ใจหรือเปล่าว่าเราไม่ได้ฝันกันอยู่ ช่วยหยิกฉันดูหน่อยสิ นมจะอร่อยขึ้นเป็น2เท่าถ้าเรากินพร้อมกับคุกกี้ กินของว่างเบาๆกันหน่อยได้ไหม ไอเดียเยี่ยมมากเลยจ้ะ แต่ว่าปัญหาก็คือจานสกปรกหมดทุกใบเลย ไม่เอาอ่ะ ฉันขี้เกียจล้าง นั่นคือปัญหาเหรอ งั้นเรามาแก้ไขกัน สวัสดีครับ เราต้องการให้เอาจานใหม่ๆมาส่งด้วยครับ โทรเพียงแค่ครั้งเดียวจานชุดใหม่ก็เดินทางมาถึงแล้ว แล้วทำยังไงกับพวกชุดเก่านี้ล่ะ ก็โยนทิ้งไปสิจ๊ะ อย่าไปเสียเวลาล้างมันเลย ก๊อบก๊อบจานมาส่งแล้วครับ ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ เอาไปเลยจ้ะ โอ้ว้าว สวยจังเลย เราจะได้กินกันสักที อ๋อ เธอว่าไม่ว่าอาหารมันอร่อยขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยเนาะ เมื่อเราใช้จานใบใหม่อ่ะ การประหยัดมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเลิกช้อปปิ้ง คนขี้เหนียวก็แค่ช้อปปิ้งในแบบที่แตกต่างออกไป สวยจังเลย แต่ดูราคาสิ คนบ้าที่ไหนกันจะยอมจ่ายแพงขนาดนี้ อุ้ย เควิน ดูกาต้มน้ำใบนี้สิ 3 ดอลลาร์เองนะ ไม่แพงเท่าไหร่หรอก เราซื้อดีไหม เธอจะบ้าไปแล้วหรือไง ถึงจะยอมเสียเงินเยอะแยะขนาดนั้น รอให้มันลดราคาก่อนดีไหม อยากจะรู้จังเลยว่าสองคนนี้จะต้องรออีกนานแค่ไหนกัน เควินหนวดเครายาวฟ้าฟ้าและพิงกี้ก็ต้องทำสีตรงโคนผมใหม่แล้วล่ะ ในที่สุดก็ลดราคาสักที คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ ทีนี้ก็หยิบแล้ววิ่งไปที่แคชเชียร์ได้เลย ปัญหาใหญ่ของสายเปย์นั่นก็คือเรื่องเงินนั่นแหละ ในไม่ช้าไม่เร็วเงินมันก็จะหมดไป ไม่เหลืออะไรเลย ได้ไงเนี่ย พอแค่ซื้ออาหารเอง นั่นก็หมายความว่าต้องระวังในการใช้จ่ายแล้วล่ะ อุ๊ย ดูสิ รายการโฆษณาขายของที่เราโปรดปรานนี่ ยีราฟสวยงามมากเลย ก็แค่ 12.99 เหรียญเอง ถูกสุดๆเลยล่ะ
The money to go out and do all these wonderful, it just really, really annoys me. But I haven't, and I bloody well can't because, oh no, I've got to work in a burger van.
ของมันจะต้องมี อดัมกับอลิสนึกไม่ออกเลยว่าชีวิตที่ไม่มียีราฟตัวนี้มันจะเป็นยังไง พวกเขายอมทุ่มเงินก้อนสุดท้ายเพื่อให้ได้มันมาครอบครอง ว้าว เจ๋งสุดๆ มันดูดีกว่าที่เห็นในทีวีอีกนะเนี่ย
Wow.
แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้เราหายหิวเนี่ยสิ ไม่นะ แต่ว่าตอนแรกๆเราจะซื้ออาหารกันนี่นะ ทำไมมาลงเอยอย่างนี้ล่ะ พิงกี้น่ะเป็นคนประหยัดเงินเก่งสุดๆ เธอกำลังจะทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับความตระหนี่ถี่เหนียว ถ้าใช้ไฟแค่ดวงเดียวในอพาร์ตเมนต์ ก็จะประหยัดเงินได้ตั้งเยอะ และกระดาษชำระก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเราฉีกออกมาแค่นิดเดียว แล้วก็แยกออกมาเป็น2ชั้น แล้วเวลาลาดส้วมก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้น้ำถังแท่ง ก็แค่ครึ่งลิตรก็พอแล้วละ
Hmm.
แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะถอดหลอดไฟออกด้วย และเควินก็เก่งเรื่องคุ้มทุน จนสามารถได้รับปริญญาเอกเลยทีเดียว พอเขาซ่อนเงินเสร็จแล้วก็ถอดหลอดไฟออกได้ โดยเฉพาะในเมื่อทั้งบ้านมีหลอดไฟอยู่แค่หลอดเดียว พิงกี้กับเควินมีความสุขกับความสัมพันธ์ของเขา อีก1 นาทีฉันก็ทำเล็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวเธอก็เอาหลอดไฟไปได้ มีความสุขกับการอ่านนะจ๊ะ ส่วนฉันก็จะนั่งอยู่ในความมืดนี่แหละ
Hmm.
รู้ไหมว่าวันไหนของเดือนคือวันที่ดีที่สุด ก็วันเงินเดือนออกยังไงล่ะ อลิสกับอดัมเฝ้ารอวันนี้มานานแสนนาน อีกแค่วันเดียวเงินเดือนก็จะออกกันแล้ว เย้เย้เราคือราชากับราชินี แต่วันเงินเดือนออกก็ยังมีข้อเสียนะ เพราะว่าเงินมันหมดเร็วมากๆ โอ้ให้ตายสิ เราจะต้องรออีกแล้ว อีกนานแค่ไหนถึงจะถึงสิ้นเดือนเนี่ย ถ้าจะมีใครสักคนที่รู้จักระมัดระวังในการใช้เงินแล้วล่ะก็ คนคนนั้นก็คือเควินกับพิงกี้ พวกเขาใช้ทุกๆอย่างอย่างระมัดระวัง และพวกเขาก็จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้น โอ๊ย โอ้ ทำอะไรของเธอเนี่ย ทิ้งเงินเรี่ยราดแบบนี้ได้ยังไง ซ่อนทุกอย่างแล้วอย่ามาดุฉันสิ โอ้โห เราจะต้องซ่อนเงินเอาไว้ในหมอนอิง ถ้าแฟนของคุณรู้ว่าคุณอยากจะได้อะไร แสดงว่าพวกคุณมีความสัมพันธ์ที่ดี ที่รัก เลือกมือข้างหนึ่งสิ
Mm.
โอ้โห ตื่นเต้นจังเลย
Mm.
เอาข้างนี้ละกัน ก็ต้องแน่นอนละ อลิสทายถูกและได้ iPhone รุ่นใหม่
Wow.
ที่รัก เธอนี่แสนดีจริงๆเลยเจ๋งมากเลยอ่ะ
Wow.
ขอบคุณนะคะที่รักจ๋า ฉันชอบทำให้แฟนของฉันรู้สึกดีน่ะ เธออยากจะได้อะไรฉันก็ซื้อให้ได้ทุกอย่างเลย
Hmm.
แล้วฉันจะทำยังไงกับโทรศัพท์เครื่องเก่าดี แล้วใครสนกันล่ะ วางมันไว้กับเครื่องอื่นๆสิ ว้าว ที่รัก เธอนี่น่าทึ่งจริงๆ วันเกิดของแฟนน่ะ เป็นวันที่สำคัญสุดๆ เควินพยายามเลือกของขวัญแต่ราคาช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน เอ๊ะ เท่าไหร่เนี่ย ทำไมของที่น่ารักที่สุดจะต้องแพงขนาดนี้ด้วย ทั้งร้านเนี่ยไม่มีอะไรที่จะพอดีเลยหรือยังไง มีสิคะ คุณก็แค่ต้องไปที่แผนกลดราคาแค่นั้นเอง หนูรักพ่อเหรอ ใช่ ข้อความแปลกๆ แต่มันก็ดูดีนะ พิงกี้จะต้องชอบมันแน่นอน นี่ของขวัญจ้ะ สุขสันต์วันเกิดนะ แต่ว่าพิงกี้ไม่ชอบของขวัญราคาแพง เธอบ้าไปแล้วหรือยังไง ทำไมถึงจ่ายเงินซื้อถ้วยพวกนี้มา เธอยังไม่ได้เห็นสิ่งสำคัญเลย มันลดราคาน่ะ ถ้วยถูกสุดๆเหรอ เป็นของขวัญที่ perfect ที่สุดเลยอะ ฉันใฝ่ฝันอยากจะได้ของขวัญแบบนี้มาทั้งชีวิต เงินมาแล้วก็ต้องหมดไป แต่ว่าคุณก็ยังต้องกินอาหารอยู่ดี เควินพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่ออาหารเย็นดีๆสักมื้อ แต่ว่าพิงกี้ก็มีแผนการอย่างอื่น คุณวางป้ายที่เขียนว่าขายแล้วไว้หน้าบ้าน เพื่อนบ้านก็จะคิดว่าคุณเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆ แล้วใครคือเพื่อนบ้านของเราน่ะเหรอ ก็คู่รักสายเปย์ยังไงล่ะ พวกเขาจะต้องมาทักทายเพื่อนบ้านใหม่ พร้อมกับของต้อนรับแน่นอน อลิสกับอดัมหลงกลซะงั้น และพวกเขาก็มาเคาะก๊อกก๊อกประตูหน้าบ้านละ สวัสดีค่ะ เราคือเพื่อนบ้านใหม่ของคุณค่ะ ขอบคุณครับ เรากำลังยุ่งมากครับ บ๊ายบายครับ เพื่อนบ้านใหม่นี้แปลกๆนะ ว่าแต่พวกเขาทำให้เธอนึกถึงใครบางคนหรือเปล่า คุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักสายเปย์กับคู่รักที่ตึงหนืดของเราหรือเปล่า แล้วไลฟ์สไตล์แบบไหนที่ทำให้คุณนึกถึงตัวเองมากที่สุด บอกเราในคอมเมนต์ได้เลยนะ ดูวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจของเรา กดติดตามและกดไลค์วิดีโอนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ และคุณก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะ